ปิงนี่คือคลิปไปหาดนวลนะพี่น้องหาเอฟเฟกต์ไม่พอได้พากเอฟเฟกต์เอาเองนะจ๊ะทุกคน
อุ้ยมุมนี้สวยมากเลย
เนาะ กูขี้เดียดเด้
วอลเลน <laughs> อันนี้คือพี่สาวของดิฉัน จะบอกว่าพามาเที่ยวหน่อย แล้วก็พามาเลย
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่แหลมบาลีฮายเป็นจุดขึ้นเรือตอนนี้เฮาสิขึ้นเรือสปีดโบ๊ทเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา
กลางเว้นกลางคืนยามบ่มีหยัง ยามใดว่างๆน้องหาน้องเฮ ห้องเพลงอาบานี่
ไปพี่น้องสิพาไปลงเรือแล้วบัดเนี่ยย่างลงไปบัดเนี่ยเอาฟ้าวๆย่างได้ไม่ไงนี่กระไดยังมันยืนเซ่ออยู่เอ้ย ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คือเรานั้นลงมาที่สปีดโบ๊ทแล้วนะจ๊ะราคาสปีดโบ๊ทอันเพิ่นให้คนทีละ250 บาทสงสัยฟ้าวเพราะว่าช่วงโควิดนะคนหน่อยเด้อนี่ก็มีพี่น้องจากประเทศยูเครนมานำนะจ๊ะ ลมก็เย็นดีดีดอกพี่น้องโอ้ยเลือกมาเลี้ยงกันไล่อาสาบเถอะ แล้วก็จะไม่มีใครรู้ด้วยนะว่า พูดจริงหรือว่ามาอัดใส่ทีหลังเพราะว่าใส่แมสอยู่ท่านผู้ชมไม่รู้หรอกจริงๆแล้วอ่ะพูดอยู่จริงๆนั่นแหละแต่ว่ามันไม่มีเสียงนะทุกคนว่าลมมันแรงมาก อีหลีเดอร์ มวนค่าขนาด จนว่าดำปี๊ปีอยู่พี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝ้าวไปโลดช่วงนี้คนหน่อยแต่ก็ระวังเอาโควิดเนาะ
อาบาดีบีพี่มักบ่เด อาบาดีบีพี่มักบ่เดชอบเพลงบ่เด อาบาดีบีพี่ชอบบ่เด
จุกเล
พี่ชอบบ่เดคนที่ห้องเพลงอาบาดีบี
ย
ยามใดซึมเศร้าเศร้าโศกหรือช้ำเฮามานั่งจำในเพลงอาปาดีบี ฟังเพลงเบาๆคลายความง้อยเหงาสักหน่อย ซึ้งใจบ่ย่อยอาบาดีบี
ถึงแล้วพี่น้องอันนี้คือเกาะล้านนะเดี๋ยวเราจะไปหาดนวลนวล ฮอดแล้วพี่น้องจะแม่นว่าสิเป็นสิตายเนาะโอ๊ยคือเคยขี่เรือมาไกลปานนี้จากเทียนเรือหาดนวลนะฮอดแล้วน้ำใสว่าซ่านว่าสั่นสะออนคัก ปิง หาดนวล
อาบาดีบีพี่มักบ่เด อาบาดีบีพี่มักบ่เดชอบเพลงบ่เด อาบาดีบีพี่มักบ่เด อาบาดีบีพี่มักบ่เดชอบเพลงบ่เด อาบาดีบีพี่ชอบบ่เด พี่ชอบบ่เดคนที่ห้องเพลงอาบาดีบี
ฮัลโหล ป๊าดเสียงลมแหมพี่น้องจังแม่นบรรยากาศดีเนาะโอ้ย
อาบานีพี่ชอบบ่เด พี่ชอบบ่เดคนที่ฮ้องเพลงอาบานีบี
อาบานีบี พี่ชอบบ่เด พี่ชอบบ่เดคนที่ฮ้องเพลงอาบานีบี
ใหญ่มาอีกหน่อยนึงก็เล่นบาร์บี้ ทั้งแต่งตัวทั้งใส่วิก
ใหญ่มาอีกหน่อยได้อ้ายพาเล่นหยัง
อ้ายพาเล่นหมอลำ ทั้งเล่นตาล เผาศพ เผาไก่น้อย
เล่นหมอลำเอาหยังมาเป็นติ๊บ
ใบบักม่วง วัน
แม่นหยังล่ะ อย่ามาถ่ายกู กูบ่อยากเว้านำมึง โอ้ย แม่นมึงมาหยังเนาะ โอ้ย แม่นมึงเป็นไผนี่ กูขอดมเบิ่งแน่นะ โอ้ย มึงก็เหม็นกุยแท้ ไปนี่ไป
ก็ไปแล้วเด้อพี่น้อง นี่ก็คือคลิปที่เป็นการรีวิวสั้นๆ ให้โกโก้คนโหได้ถามเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ปีหน้า ส่ำนี้ล่ะ อย่าเว้าดู จูบจูบ